ฮัลโหล เจอมาลอดปะลุงใหม่ไม่ไง ปาโชเป็นทีวีเลสกับวีเลสหันหน้าแกนตาแมงห่าเนี่ย เจอมาหลายตาแล้ว เห่าเหลือเกิน อันนี้ก็ เพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อปะลุงฆ่าเลย0214แต่ตอนนี้ปะลุงได้ MVP นะ โคตรเห่าโคตรอันตราย แตก นี่ครับ ไอ้ลำยังได้ลูก นี่จะ ยังเป็น1-34เพื่อนๆนะให้ปะลุงได้ฆ่าตัวเดียวนี่ต้องโชว์ลาดเป็นหนึ่งที ได้เลยอันนี้มาลำ ยังได้ลูก แต่คงแอซิเดียเหมือนเดิมปะลุง ต้องโชว์ความตึงหน่อย เน้นนะฟิกป้า ปาด เนี่ยความแรงนี้ ทีเดียวเกือบหมดหลอด แต่นี่ก็จะเป็นโอเมก้าป่วนๆมาพ่อหลง เขาเล่นโอเมก้านะหน้าที่เขาคือ ขอผม แยกแผงหลังหอบจากแผงหน้านี่ป่วนไว้ ดาเมจนี่ก็บ่มีในอันนะ เอาแยกแผงหลังเขาจะแผงหน้าเพื่อเขาแครี่เขา ฆ่าแทงมันก่อนนี่แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของแอสซัสซินละ
เลน Dark ของเรา
การเล่นโอเมก้าที่ถูกต้อง นี่ฮะนะพอลงจะไล่หลังเขาไป เพื่อเตียงนี่ฮะนะตั้งหลังเขาไล่ฆ่ามอทอด มอทอดพิการแล้วเนี่ยนะเพื่อนพอลงมาเล่นสบาย มาได้เลย เนี่ยพอลงเข้าไปเคาะป้อมเพื่อน แต่เคาะไปได้ เป็นบางเรื่องเครื่องซื้ออย่าง นี่ เคาะเคาะ นี่พอลงเราสเต็กลีสเต็กลี เคาะป้อมเพื่อนนะ นี่ก็ตู้เลนของพอลง จอเฟล ซึบ แต่เมื่อว่าใช่ ที่พอลุงกด สเปลเนี่ยหัวร้อนเนี่ยเจ๊พอลุงพูดดาเมจ หัวร้อนนี่มันพูดดาเมจแต่จะรู้ พอลุงเอามาใจกับทันเดอร์เบิร์ดโอ้แรงมากๆแล้วลอยอ่ะ นี่ขอยิงทันเดอร์เบิร์ดหน่อยนี่หัวแตกนี่ บอกเลยไม่ทำตัวปะไม่ทำตัวปะ ยิงทันเดอร์เบิร์ดนี่อันนี้ยังไม่ได้แจ้งหัวร้อนนะ แจ้งหัวร้อนจะเฮงกันมาไหนอ่ะ แต่กู้ไปเลย